เคยไหม นอนไม่หลับเพราะหิว เปิดตู้เย็นตอนเที่ยงคืน หยิบอะไรมากินนิดหน่อย แต่พอเช้ามารู้สึกผิดเหมือนทำบาปกับสุขภาพตัวเองสุดๆ หลายคนถูกสอนว่า ห้ามกินหลังหนึ่งทุ่ม หรือกินก่อนนอนเท่ากับอ้วนแน่ๆ แต่คำถามคือมันจริงเสมอไปไหม ใน อี พี นี้เราจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายว่า กินดึกทำไมถึงอ้วนง่าย แล้วแบบไหนที่กินดึกได้โดยไม่ทำร้ายร่างกาย มีเมนูอะไรที่กินแล้วหลับสบายไม่หนักพุง ไม่ต้องหิวทรมานตอนดึกอีกต่อไป แค่รู้วิธีกินให้เป็นก็จบเรื่อง ทำไมกินดึกถึงกลายเป็นตัวร้าย ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เวลากินอย่างเดียว แต่อยู่ที่ว่ากินอะไรและกินแล้วทำอะไรต่อ ปัญหาของการกินก่อนนอนมีหลายอย่างเช่น ระบบย่อยไม่ทัน ร่างกายกำลังจะพัก แต่ดันมาต้องย่อยของหนัก หลับไม่สนิท ถ้ากินของมันหรือหวานมากก่อนนอน จะทำให้ร่างกายกระตุก หายใจไม่ดี หลับหลับตื่นตื่น เผาผลาญต่ำ ตอนนอน การเผาผลาญจะช้ากว่าตอนตื่น ทำให้ร่างกายสะสมพลังงานแทนที่จะใช้ ถ้ากินอาหารพลังงานสูงตอนดึก ร่างกายเอาไปเก็บเป็นไขมันทันที ถ้าหิวก่อนนอน กินได้ไหม กินได้ แต่อย่ากินแบบไม่คิด บางคนหิวเล็กน้อย แต่ดันหยิบขนมถุง โดนัท หรือข้าวไข่เจียวมากิน เท่ากับร่างพัง สิ่งที่ควรทำคือ กินมื้อเย็นให้ดีตั้งแต่แรก มีโปรตีนไฟเบอร์ อิ่มนาน ถ้าดึกแล้วยังหิว ให้กินแบบเบาๆ พอหายหิว เลือกของที่ย่อยง่าย ไม่มัน ไม่หวาน ไม่เค็มจัด หิวก่อนนอน ไม่เท่ากับต้องอด แต่ควรเลือกให้ฉลาด เมนูเบาๆก่อนนอนที่กินได้แบบไม่รู้สึกผิด ลองเลือกจากลิสต์นี้ได้เลย ของกินก่อนนอนแบบดีต่อใจและไม่อ้วนเกินไป นมอุ่นไขมันต่ำ มีทริปโตแฟน ช่วยให้หลับสบาย กล้วยหอมครึ่งลูก ไฟเบอร์สูง อิ่มนิดๆ พอหลับ ไข่ต้มหนึ่งฟอง โปรตีนอิ่มท้อง ไขมันดี กรีกโยเกิร์ตไขมันต่ำ โปรตีนสูง ย่อยง่าย ข้าวโอ๊ตน้อยๆ กับนมอุ่น ได้คาร์บเบาๆ ให้ไม่หิว ถั่วอบไม่เค็ม แมคคาเดเมีย อัลมอนด์ แต่อย่าเกินหนึ่งกำเล็ก พยายามอย่าเลือกของทอด ข้าวขาวหรือขนมหวาน เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งก่อนนอน เท่ากับหลับไม่สนิท
ตั้งเวลาให้ตัวเองนิดนึง ถึงจะกินได้ แต่ถ้ากินแล้วนอนทันที ร่างกายจะไม่ทันย่อยนะ กินของเบาๆก่อนนอนอย่างน้อย สี่สิบห้า นาที ถ้าเป็นมื้อใหญ่ๆ ควรเว้น สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนอน หลังจากกินเสร็จ อย่าพุ่งตัวขึ้นเตียงทันที เดินเบาๆ หรือยืดตัวสัก ห้าถึงสิบ นาที ช่วยให้ย่อยดีขึ้น ถ้าอดไม่ไหวทุกคืน แปลว่ารูปแบบการกินทั้งวันอาจมีปัญหา หิวตอนดึกเป็นประจำ แสดงว่า คุณอาจกินโปรตีนน้อยไปทั้งวัน หรือกินคาร์บไวเกินไปทำให้อิ่มไม่นาน หรืออดมื้อเย็นเพราะกลัวอ้วน เท่ากับหิวตอนดึกหนักกว่าเดิม ลองปรับเป็นเพิ่มโปรตีนในแต่ละมื้อ กินข้าวกล้องหรือมันเทศแทนข้าวขาว กินผลไม้รอบบ่าย แล้วมื้อเย็นค่อยจัดเบาๆ แล้วดูเลยว่าคุณจะหิวน้อยลงตอนกลางคืน แบบไม่ต้องฝืนเลยล่ะ การกินก่อนนอนไม่ได้ผิดมหันต์แต่ผิดที่เราเลือกอะไรเข้าปาก และกินแล้วทำอะไรต่อ ไม่อยากอ้วนไม่ต้องอด แต่ขอให้กินอย่างเข้าใจร่างกายตัวเอง หิวก็กินได้ แต่ขอให้เบา พอประมาณ และมีเวลาย่อยก่อนนอน สุขภาพที่ดีไม่ใช่การอดทุกอย่าง แต่คือการรู้จักเลือกให้เป็น ถ้าใครมีเมนูกินดึกในดวงใจ หรือมีคำถามว่าอันนี้กินได้ไหม มาเมาส์กันใต้โพสต์ได้เลย แล้วเจอกันตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามช่อง Healthy Everyday ไว้เลย เพื่อสุขภาพดีแบบเป็นเพื่อนกันทุกวัน